พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนะครับปลายนะครับ ซึ่ง มีโรยทองนะครับ ซึ่งองค์นี้สององค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่า ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่า การที่โรยผงทองหรือผงตะไบทองหล่อพระนี่นะครับ หรือทองบางสะพานเนี่ย มันไม่มีปริมาณที่เท่ากันนะครับ ไม่มีสมมาตรที่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคนโรยอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับ ทำไมต้องเรียกเป็นพิมพ์จักรพรรดินะครับ ก็คือ จริงๆคือชื่อเต็มคือพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีชัยนะครับ หรือพระแก้วขาวนะครับ พระคู่บ้านคู่เมืองที่เป็นพระคู่แฝดกับพระแก้วมรกตนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับบ่าวเป้ แดนสตอกับช่อง เช็คอินสตูดิโอ ช่องที่จะนำเพื่อน ไปศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่ง ตามเนื้อหามวลสารความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและ ตาม ประวัติศาสตร์ ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ นะครับ หลักวิทยาศาสตร์ก็คือการ พิสูจน์ได้นะครับ การหาคำตอบไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปตรวจเช็ค ตามสถาบันตามแลบที่น่าเชื่อถือได้ ของเมืองไทยนะครับ ถ้าของต่างประเทศ ก็ได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าวัตถุของเราเนี่ยเครื่องรางของเราในเก่านะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับต้อนรับ 1,000 ซับนะครับ ซึ่งผมจริงๆเนี่ยผมเพิ่งจริงจังในการทำคลิป มาก็ไม่เกิน 2 เดือน ไม่ถึง 2 เดือน ซึ่งมีคนติดตามมาแต่ละวันเนี่ยก็ประมาณ 20-30 คนอันนี้ต้อง ขอบคุณครับ นะครับ ที่เข้ามาฟังบางทีก็พูดด้วยวาทะสำเนียงศาสตร์ศิลป์สำเนียงการพูดมันก็อาจจะ ไม่สนอไปบ้างอะไรบ้างก็ต้องกราบขอโทษนะครับ แต่ว่าพยายามนะครับอธิบายเน้นเนื้อหามวลสารให้ทุกคนได้เห็นพ้องเข้าใจและศึกษาไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับพระสมเด็จที่อยู่ข้างหน้านะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ช่วยกดถูกใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะ ลงคลิปต่อไปนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ผมก็จะพยายามนะครับ เอา สมุนไพรนะครับมาให้เพื่อนๆได้ทายปัญหานะครับ เดี๋ยวคลิปเว้นคลิปนะครับ เพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆเข้ามาทายปัญหากันนะครับ ก็จะมีระยะเวลาในการที่จะตอบคำถามนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ตอบคำถามในคลิปที่ 99 นะครับ 98 นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปประกาศผู้โชคดีใน เพจนะครับ เช็คอินสตูดิโอนะครับ เข้าไป ติดตามกันได้ด้วยนะครับ ก็แจกจริงนะครับ ก็แจกจริง พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนะครับ ปลายนะครับ ซึ่ง มีโรยทองนะครับ ซึ่งองค์นี้สององค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่า ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่า การที่โรยผงทองหรือผงตะไบทองหล่อพระเนี่ยนะครับ หรือทองบางสะพานเนี่ย มันไม่มีปริมาณที่เท่ากันนะครับ ไม่มีสมมาตรที่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคนโรยอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างองค์นี้มีองค์นี้อาจจะมีนิดนึงนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ งั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกว่าการที่เราจะได้พระสมเด็จที่มีทองเยอะทองน้อยเนี่ย มันก็อยู่ในบุญวาสนาของคนนะครับ นี้นะครับ ผมจะชี้ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ นี่เป็นยุคปลายอยู่แล้วครับ ยุคปลายดีไม่ดีเนี่ย คือเป็นราชนิกุลในการสร้างด้วยซ้ำไปจริงๆเนี่ยก็เหมือนที่ว่าก็บอกว่าวังหน้าจริงๆก็ไม่ใช่วังหน้าวัดระฆังอาจจะสร้างให้ราชนิกุลนะครับ ในพระบรมวงศานุวงศ์ อันนี้มีทองเห็นไหมครับ มีทองเดี๋ยวผมจะส่องให้เห็น อันนี้ก็มีแต่ว่ามีเป็นเล็กๆนะครับ มีเป็นโรยๆเล็กๆนะครับ มีเป็นโรยเล็กๆ นี่ ซึ่ง แน่นอนครับพระที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นพระอบอยู่แล้วนะครับ มีการรานกรอบๆด้วยซ้ำไป อันนี้มีตรงนี้ ตรงนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับ ก็แทบจะไม่มี นะครับ เดี๋ยวเรามาองค์ดูองค์ที่มีก่อนกันแล้วกัน นะครับเพื่อนๆ องค์นี้นะครับเพื่อนๆ ดูที่ไหล่ดูที่หน้าอกด้านขวาเลยนะครับ เนื้อมหามวลสารนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ แก่ปูนเปลือกหอยอยู่แล้วครับ แก่ผงปูนนะครับ มีความแกร่งนะครับ จริงถ้าถามในกลุ่มผมเนี่ย พระพิมพ์นี้เนี่ย ซึ่งก็เล่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ถึงยุคจริงก็ไม่เก็บกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าองค์นี้พิมพ์นี้นะครับ มีความพิเศษนะครับ มีความพิเศษ อันนี้ต้นแบบมาจากพระแก้วขาวนะครับ พระแก้วขาวก็ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ที่หูด้านนี้ครับยาวๆฝั่งนี้จะมองไม่เห็นเลยนะครับ จริงคุณจะเรียกว่า จักรพรรดิด้วยซ้ำไปนะครับ ทำไมต้องเรียกเป็นพิมพ์จักรพรรดินะครับ ก็คือ จริงๆคือชื่อเต็มคือพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีชัยนะครับ หรือพระแก้วขาวนะครับ พระคู่บ้านคู่เมืองที่เป็นพระคู่แฝดกับพระแก้วมรกตนะครับ มีความแกร่งนะครับ ทำไมต้องบอกว่าเป็นวัดระฆังเพื่อนๆดูเซนบังคับ ขอบบังคับพิมพ์นะครับ หรือว่า กรอบกระจกนะครับ มีความคมชัดลึกขนาดนี้นะครับ จะไปเป็นวังหน้าที่ไหนครับ แล้วก็มีความบางที่ นะครับ มีความสวยงามครับ ใต้ฐานมีผ้าทิพย์ด้วยซ้ำนะครับ ซุ้มมีการหดการยุบนะครับ ไม่มีความสม่ำเสมอกันเห็นไหมครับ ขอบตัดด้านข้างนะครับ ขอบตัดนี่ผมชอบมาก มีการหลุดล่นของมวลสารออกไปนะครับ พลิกด้านหลัง ก็ยังมี ก็ถือมาเยอะนะครับ ดูอีกองค์หนึ่งครับ อีกองค์หนึ่งเรามองแทบไม่เจอเลยนะครับ เรามองแทบไม่เจอเลยนะครับ อีกองค์หนึ่ง นะครับ แต่พระสององค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ การตัดก็ ไม่เท่ากัน นะครับ มีการเหลื่อมมีการล้ำอยู่องค์นี้เหมือนจะตัดจะ ห่างกว่าองค์นี้อีกนิดนึงครับองค์นี้ตัดชิดกว่านะครับ คลิปนี้นะครับศึกษากันนะครับพอคร่าวๆพอประมาณนะครับ ก็นะครับฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ